โอเคนะครับไปเรื่องทีมชาติกันหน่อยนะครับวันนี้ทีมชาติก็มีนัดสำคัญนะครับที่สมาคมกีฬาฟุตบอลประเทศไทยนะครับบ่ายสามนะครับก็มีการประชุมนะครับเกี่ยวกับแนวทางการทำทีมชาติไทยชุดใหญ่นะครับก็เป็นโอกาสที่มาโน่โพกิ้งนะครับออกจากการกักตัวมาเรียบร้อยแล้วนะครับก็มี
ครับ
บิ๊กอ๊อดนะครับพลตำรวจเอกสมยศพุ่มพันธุ์ม่วงก็นั่งหัวโต๊ะประชุมนะครับคุณพาทิตย์สุภพงศ์เลขาธิการนะครับกาเลสโรมาโกซาผู้อำนวยการฝ่ายเทคนิคมาโน่โพกิ้งนะครับ อ่ะหัวหน้าผู้ทีมชาติไทยซันบาดอร์กาเซียแม่วันนี้ซันบาดอร์เข้าไปด้วยนะครับซันบาดอร์กาเซียเนี่ยเป็นโค้ชเยาวชนสิบเก้าปีนะครับอ่ะคุยกันกลุ่มนี้ก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวซันบาดอร์แยกไปคุยกับกลุ่มเยาวชนอีกกลุ่มหนึ่งก็คือมีซันบาดอร์มีพิภพอ่อนโมอะไรพวกนี้นะฮะเขาบอกว่าวัตถุประสงค์หลักของการประชุมวันนี้คือการวางแนวทางของทีมชาติไทยชุดใหญ่ให้สอดคล้องกับภาพรวมเพื่อให้เกิดความต่อเนื่องในการพัฒนานักกีฬาอันนี้เป็นข้อดีนะโยเพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ย
ครับ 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 อืม
มันมันไม่ได้คุยกันทั้งระบบแบบนี้เท่าไหร่นะ หลังการประชุมนะครับมาโน่โพกิ้งกุนซือทีมชาติไทยก็บอกว่าการประชุมในวันนี้ถือว่าสำคัญมากผมเองก็ต้องการพูดคุยกับทางผู้อำนวยการฝ่ายเทคนิคอ่าก็คือกาเลสนะครับ
ครับ อืม
ต้องการพูดคุยกันเพราะว่า จะได้ทำงานร่วมกัน จึงต้องปรึกษาหารือกันว่าจะทำอะไรบ้างในแต่ละวันเราต้องการอะไรจัดการอย่างไรเราสามารถทำอะไรได้บ้างและเพิ่มอะไรให้กับทีมได้บ้างก่อนหน้านี้ผมได้รู้จักกับซันบาดอร์กาเซียนะครับเฮดโค้ชเยาวชนสิบเก้าปีเป็นการส่วนตัวอยู่แล้วจึงได้แลกเปลี่ยนข้อมูลกันแน่นอนว่าตอนนี้เราต้องมองไปที่รายการชิงแชมป์อาเซียนก่อนผมเองก็ต้องการรู้ข้อมูลทุกอย่างสำหรับผมต้องมองว่าเราจะทำงานอย่างไรและจะเดินหน้าต่อไปยังไงเพื่อให้ได้ผลลัพธ์ที่ดีที่สุดกับทีมชาติไทยนะครับ มาโน่บอกว่าใน เอ เอฟ เอฟ ซูซูกิครับคราวนี้ได้ list รายชื่อทั้งหมดหกสิบเก้าคนผมเองรู้จักนักเตะเหล่านี้มานานเช่นเดียวกับสตาฟโค้ชทุกคนเราพยายามวิเคราะห์เลือกนักเตะที่ดีที่สุดมาจากฟอร์มการเล่นในสนามนะครับรวมถึงทางผู้จัดการทีมก็มีส่วนสำคัญในการช่วยเหลือประสานงานนักเตะที่เล่นอยู่ในต่างประเทศมารับใช้ชาติไทยคราวนี้เรารู้ดีว่าไม่ใช่ช่วงฟีฟ่าเดย์จึงต้องคุยและตกลงกับนักเตะว่าใครพร้อมบ้างและพยายามเลือกนักเตะที่ดีที่สุดสามสิบคนนะครับมาโน่บอกว่าผมเชื่อว่าเราจะได้ร่วมงานกันเป็นระยะเวลานานโย
<laughs> บอกใคร
อ่ะ
บอกนักเตะ บอก บอกสโมสร
เขาให้สัมภาษณ์
หรือว่าบอกทีม อ่า บอกสมาคมฟุตบอล
ทางจิตวิทยามันก็ต้องบอกงี้แหละไม่ใช่บอกว่าผมมาจบซูซูกิครับผมก็ไปแล้วอะไรเงี้ยนะ มันก็ต้องบอกงี้แหละ
อ่า <laughs> ครับ
ผมเองจะพยายามทำให้ดีที่สุดในงานนี้ผมมีความกระหายและมีความสุขที่ได้รับงานนี้แน่นอนฟุตบอลตอนนี้มันขึ้นอยู่กับผลการแข่งขันภารกิจของเราคือชิงแชมป์อาเซียนเราต้องมีสมาธิแน่นอนว่าเป้าหมายคือการผ่านเข้ารอบสุดท้ายของเอเชียนคัพให้ได้และฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกต่อไปแม่มองไปถึงนู่นเลยนะครับนี่คือมาโน่โพกิ้งโยเป็นคนคิดบวก
ครับ
นะตอนสมัยที่เขาทำแบงก์เนี่ยมาโน่จะเป็นคนคิดบวกเป็นฝรั่งที่อยู่เมืองไทยแล้วก็มีเขาเรียกว่ามีแอคมี
ใช่ใช่
ลีลามีความ active นะฮะกับกับคุณเอ็กซ์วัชพลแก้วผึกเนี่ยเขาก็จะชนอกกันชนอะไรกันเป็นคนที่คิดบวกซึ่งคิดแบบนี้ถามว่าดีไหมดีนะฮะมาด้วยความเชื่อมั่นที่สำคัญสิ่งที่มันแตกต่างก็คือว่าตอนที่นิชิโนะเนี่ยมันการทำงานร่วมกับกาเลสเนี่ยมันไม่ได้สอดคล้องกันโย
ครับ อืม ครับ อืม ครับ ครับ
อ่ะ
ใช่
ก็มีคนเล่าให้ผมฟังว่าตอนที่นิชิโนะมาเนี่ยเขาบอกว่าเขาขอสิทธิ์ในการทำทีมอย่างเด็ดขาดนะไม่ต้องให้
อืม
ทางกาเลสเนี่ยมายุ่งเกี่ยวอะไรกับเขาเขาบอกอย่างนั้นเลยนะฮะแต่ขณะที่มาโน่เนี่ยนะก็บอกว่าต้องการคุยกับกาเลสเลยว่าต้องการให้แนวทางเป็นแบบไหนในแต่ละวันต้องการเห็นอะไรคือแบบนี้ผมว่ามันจะทำให้ครรลองของการทำทีมชาติไทยเนี่ยมันโอเคในแง่ที่ว่า
ครับ อืม ใช่ใช่
ไล่กันมาตั้งแต่ประธานเทคนิคหน้าที่รับผิดชอบประธานเทคนิคต้องวางโครงสร้างนะฮะแล้วก็โค้ชไปทำไม่ว่าจะมาจากชาติไหนภาษาอะไรแหละรูปแบบของทีมชาติไทยมันก็จะเป็น
ครับ อืม ครับ
Thailand way เป็นสไตล์เดียวกันนะครับอพอโค้ชทีมชาติชุดใหญ่ไปก็ไล่ลงไปสิบเก้าปีสิบเก้าปีเป็นสิบหกปี
ถูกถูก
มันก็จะสอดคล้องกันนะฮะ
ครับ นี่ นี่เท่ากับว่ามาโน่โพกิ้งอยู่เมืองไทยมาหลายปีเนี่ยมาโน่โพกิ้งซึมซับวัฒนธรรมไทย
อืม
มา
ฮะ
มา มาอีกครั้งต้องอ่อนน้อมถ่อมตน
อืม
แล้วต้องพูดคุยหาความรู้จากผู้ใหญ่
อืม
ไม่ใช่ว่าเอามาแล้วเดี๋ยวขอทำคนเดียวอย่ามายุ่ง
อืม
ผมเชื่อว่าการได้ซัลวาดอร์กาเซียเข้าไปเนี่ย
อา
ถามว่าดีไหมซัลวาดอร์เป็นคนเป็นโค้ชอีกคนที่ดูฟุตบอลเยอะ
ๆอืม
แต่ซัลวาดอร์จะไปดูท่าเรือไปดูเทโรไปดูแบงคอกไปดูบีจีสี่ห้าสโมสรนี่แหละ
อืม ใช่ อืม
เพราะว่าเขาขับรถไม่เป็น
อืมๆ
ไม่ใช่ขับรถไม่เป็นเขาไม่ได้มีรถ แต่ว่านั่งแท็กซ่งแท็กซี่ไปห้าหกสโมสร
อา
แต่ว่าส่วนใหญ่จะไปดูทีมใหญ่ๆที่มีกลุ่มนักเตะทีมชาติเยอะ
อืม
แล้วก็เขาจะให้ข้อมูลได้ดีพอสมควร
อืม อา
อืม
ซัลวาดอร์นี่เขาซี้คุณนี่โย
<laughs> เขารูปหล่อเขารูปหล่อ
คือ คืออย่างงี้ อ่าคืองี้ซัลวาดอร์เนี่ยมันมันจะมีมันจะมีบุคลิกอันหนึ่งตรงที่ว่าเขาเป็นคนที่อายุประมาณสักยังไม่ถึงสามสิบมั้งโยยี่ยี่สิบกว่าเปล่า
ครับ ยัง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 ไม่ถึงครับยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดไม่เกินนี้
ใช่เปล่า ครับอ่าแต่ว่าเขาเป็นคนที่ใฝ่รู้มากเขาเป็นคนที่เอ่อเรียนเรื่องฟุตบอลมาเยอะมากเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาจะสนิทสนมกับนักเตะโดยเฉพาะยิ่งนักเตะลูกครึ่งนะพวกชับปงชับปุยพวกอะไรเงี้ยนะโย
ครับ ครับ อืมอืม
แล้วพวกเนี้ยก็จะปรึกษาเขาในแง่ของวิธีการเล่นอย่างเงี้ยโยเหมือนเป็นเหมือนเป็นเทรนเนอร์ส่วนตัวถูกไหมแม้กระทั่งอย่างที่มีข่าวบอกว่าธนวัฒน์ก็ปรึกษาเขาอะไรเงี้ยนะครับมันเป็นลักษณะของการ
ครับ อืม ครับ
contact ของฝรั่งด้วยกันอะโยใช่ไหมให้คำปรึกษาเรื่องของการดูแลตัวเองเรื่องของการเคลื่อนที่เรื่องของเกมแล้วเขาเป็นคนทำ
ใช่ใช่
analysis พอไปดูเกมเหล่านี้เสร็จแล้ว analysis เนี่ยความที่เขาเป็นคนที่
ครับ
friendly นะซัลวาดอร์เป็นคนที่ friendly มากเขาก็จะบอกกับผู้เล่นเหล่านี้ที่เขารู้จักสนิทสนมว่าเอ้ยคุณยังต้องปรับตรงนี้นะตรงนู้นนะอะไรอย่างเงี้ยนะมันมันเลยทำให้เขามีข้อมูลเหล่านี้เยอะพอสมควร
ครับ อืม ใช่ใช่ครับ แล้วเขาเป็นคน ผมว่าเขาเป็นคนที่กล้าพูดแล้วโดยเฉพาะนักเตะต่างชาติที่เขาที่มาจากต่างชาติเนี่ยพอเขาคุยภาษาอังกฤษได้ด้วยแล้วก็เขาเป็นคนมีข้อมูลแล้วดูฟุตบอลเยอะพี่ปูฟุตบอลสปงสเปนบาร์เซโลนงบาร์เซโลนาถ้าใครได้ติดตาม
อืม อา
Facebook เขาเนี่ยเขาจะพยายามดูวันไหนบาร์ซ่าโดนยำก็อาจจะเศร้าหน่อยอะไรเงี้ยแล้วก็ดูข้อมูลแล้วพูดถึงแล้วก็ให้ข้อมูลแต่ว่าที่ผ่านมาเขาจริงๆแล้วเนี่ยเขาอยากจะช่วยตั้งแต่เยาวชนยี่สิบสามปีแล้วพี่ปู
อืม
ในชุดของพี่โย่ง
อืมๆ ครับใช่
แต่ว่าวันนั้นเนี่ยอาจจะทีมมันเต็มแล้วล่ะ <laughs> ก็เลยไม่สอดแทรกเข้าไปแต่ครั้งนี้เนี่ยผมว่าเขาอาจจะสนิทชิดเชื้อกับมาโน่โพกิ้งด้วยในระดับหนึ่งอืม
อืม อา อา อืม พูดภาษาอังกฤษเหมือนกัน
ใช่ครับอืม
แล้วก็ ซัลวาดอร์นี่คุณบอกว่าไม่ให้ดูเฉพาะทีมสโมสรทีมชาติบาร์ซ่าเนี่ยนะ ฟุตบอล ร้อยแปด แชมเปี้ยนชิพนี่เข้าไปดูทุกครั้งนะ
อ่าใช่ใช่ใช่
อืม
อืม
โอเคนะครับประมาณนี้
วันไหน ครับ
อืม